คำถาม การภาวนาเข้าไปเห็นจิตผู้รู้นั้นทำอย่างไรครับ หลวงปู่ ทำให้มากๆ ทำให้บ่อยๆ คำถาม ดูจิตแล้วเห็นปรุงแต่งเรื่องราวมากมาย ไม่ชนะ จะตามดับมัน หลวงปู่ ต้องลำบากไปตามดับมันทำไม ดูแต่จิตอย่างเดียว มันก็ดับไปเอง มันออกไปปรุงแต่งข้างนอก มันเกิดจากต้นตอที่จิตทั้งนั้น หาแต่ต้นตอให้พบก็จะรู้แจ้งหมด อะไรก็ไปจากนี้ อะไรอะไรก็มารวมอยู่ที่นี่ทั้งหมด ท่านพูดพลางเอาหัวแม่มือชี้ที่หน้าอก สิ่งที่ได้รู้ ได้เห็น แล้วอยากรู้อยากเห็นอีกนั่นแหละคือตัวกิเลส คำถาม เมื่อถึงโลกุตตระแล้วมีเมตตากรุณาอะไรไหมครับ หลวงปู่ ไม่มีหรอกความเมตตากรุณา จิตอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา อยู่ในโลกทั้งหมด จิตสูงสุดหลุดพ้นอยู่เหนือโลกทั้งหมด คำถาม ไม่มีเมตตาหรือครับ หลวงปู่ มีก็ไม่ว่า ไม่มีก็ไม่ว่า เลิกพูด เลิกว่า เลิกอะไรอะไรทั้งหมด มันเป็นเพียงคำพูดแท้ๆ ให้ดูจิตอย่างเดียวเท่านั้น ความเป็นจริงแล้ว เป็นแต่เพียงคำพูด สลัดทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งเป็นมายาออกซะ ตัวผู้ที่รู้และเข้าใจอันนี้แหละคือตัวพุทธะ หมดภารกิจ หมดทุกอย่างที่จะทำอะไรต่อไปอีก พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมลงอยู่ที่นี่ จบอยู่ที่นี่ ไม่มียาวต่อไปอีก ไม่มีเล็ก ไม่มีใหญ่ ไม่มีหญิง ไม่มีชาย ไม่มีคำพูด มีแต่ความว่างเปล่า ว่างเปล่าและบริสุทธิ์ ธรรมะจากหลวงปู่ดูลย์ อตุโล